สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาเข้าป่าครับ จะพามาหาไม้แห้งไปทำฟืนครับวันนี้ครับ หาไม้แห้งไปทำฟืนที่บ้านครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปหาไม้แห้งไปทำฟืนด้วยกันครับ นะครับ เดินหาไม้แห้งครับ ครับท่านผู้ชม วันนี้เข้าป่าหาไม้แห้งครับ ไม้แห้งไปทำฟืนที่บ้านครับ เดี๋ยวเราไปหาไม้แห้งกันครับไปทำฟืนครับ ครับท่านผู้ชมไม้แห้งครับ เจอแล้วครับทำฟืนครับ ไม้แห้งครับเยอะมากครับ ไม้แห้งมาเหมาะทั้งนั้นเลยครับทำฟืนครับ นี่ครับท่านผู้ชมไม้แห้งครับ ไม้แห้งแข็งเป๊กเลยครับทำฟืนครับ ครับท่านผู้ชมไม้แห้งครับ ได้แล้วครับเอาไปทำฟืนครับ ครับไม้แห้งครับ ครับท่านผู้ชมเราหาไม้แห้งครับ เจอครับท่านผู้ชมไม้แห้งครับ ทำฟืนครับ ครับท่านผู้ชมไม้แห้งเอาไปทำฟืน ครับท่านผู้ชมไฟครับไม้แห้งเอาไปทำฟืนครับ ครับท่านผู้ชมไม้แห้งกันได้ครับ ไปทำฟืนครับ ครับเราหาไม้แห้งต่อ ครับท่านผู้ชมไม้แห้ง ไปทำฟืนที่บ้านครับ ครับท่านผู้ชม ไม้แห้งครับแข็งเป๊กเลยครับ ตัดไปทำฟืนที่บ้านครับ ครับไม้แห้งครับ ครับท่านผู้ชมตัดไม้แห้งครับ ได้ครับไม้แห้งมาทำฟืนครับ ครับไม้แห้ง ทำฟืนครับ ไม้แห้งครับ แห้งตรงนี้ยาวครับตัดออกหน่อยครับยาว เกินไปครับตัดออกปลายออกหน่อย ครับไม้แห้งครับ ครับเรามาหาไม้แห้งทำฟืนกันต่อครับ ครับเราหาไม้แห้งกันต่อ ครับท่านผู้ชมเจอไม้แห้งมาทำฟืนครับ ไม้แห้งแข็งมากครับ ได้ครับท่านผู้ชมไม้แห้งทำฟืน ครับท่านผู้ชมไม้แห้งครับ ทำฟืนครับ ครับท่านผู้ชมไม้แห้ง ทำฟืนครับ ครับได้ครับท่านผู้ชมไม้แห้งครับไปทำฟืนที่บ้านครับ เดี๋ยวเราจะไปกองรวมตัดเป็นท่อนครับ ครับท่านผู้ชมไม้แห้งครับได้แล้ว เดี๋ยวจะกองรวมลง กองรวมแล้วตัดเป็นท่อนๆครับเอาทำฟืนครับ ท่านผู้ชมไม้แห้งครับ เดี๋ยวกองรวมแล้วกันตัดเป็นท่อนๆครับ ครับกองรวมครับไหม เดี๋ยวเราจะตัดเป็นท่อนๆครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ได้ไม้แห้งมากองรวมนะครับเดี๋ยวเราตัดเป็นท่อนๆครับ ตัดเป็นท่อนเพื่อไปทำฟืนครับไม้แห้งครับเหมาะมากครับ ตัดเป็นท่อนๆครับ ไปทำฟืนที่บ้านครับ ครับท่านผู้ชม ตัดเป็นท่อนครับ ครับ ไม้แห้งครับ ครับท่านผู้ชมตัดเป็นท่อนๆครับไม้แห้งครับ ตัดไปทำฟืนครับ ไม้แห้งแข็งมาก แห้งมานานหลายปี แข็งแป๊กเลย ครับท่านผู้ชมไม้แห้งไปทำฟืน ครับท่านผู้ชมไม้แห้งทำฟืนครับ ไม้แห้งแข็งแป๊กเลยครับ ไปทำฟืนเหมาะมากเลย ครับ ผู้ชมตัดเป็นท่อนๆครับ ตัดให้แห้งท่อนๆเป็นทำฟืน ครับ แห้งไปทำฟืนเหมาะมากครับ ไม้แห้งแข็งมากครับ แห้งมาหลายปีครับ แข็งเป๊กเลย ผู้ชมไม้แห้งเราจะทำฟืนครับตัดเป็นท่อนๆ ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาหาไม้แห้งไปทำฟืนครับ วันนี้เราก็ได้ไม้แห้งครับไปทำฟืนที่บ้านครับ ครับไม้แห้งครับไปทำฟืนที่บ้านครับ วันนี้ก็ได้เยอะอยู่ครับ ทีนี้ก็แสงแดดส่องครับอากาศเริ่มร้อนครับ ก็มีสายลมพัดมานิดหน่อยครับ ได้ไม้แห้งไปทำฟืนแล้วครับ แล้ววันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านครับ ขอจบคลิปฝากทุกท่านที่มารับชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเดินป่าในการทำคลิปต่อไป ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าจะทำอะไรต่อ แล้ววันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม นะครับกลับบ้านครับได้ไม้แห้งไปทำฟืนนะครับ ครับได้ไม้แห้งครับ ครับได้ไม้แห้งทำฟืนที่บ้านนะครับ ครับกลับบ้านครับผม ครับกลับบ้านครับ